Paging for Mrs. Wipawin Moore. Wipawin Moore, please come to gate B71 to see an agent. Thank you.
คลิปนี้ไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าคนอยู่เยอะ ให้ดูเฉยๆ บรรยากาศแวนคูเวอร์นะคะ แวนคูเวอร์นี่จะฝนตกเยอะนะ ฝนตกหนัก ฝนตกบ่อยแทบจะทุกวันเลยมั้ง เป็นเมืองน้ำฝนนะพูดง่ายๆ แวนคูเวอร์ แต่อุ่นกว่าฝั่งที่เราอยู่นะ อุ่นกว่าเยอะ แต่ว่าฝนจะตกเยอะ สวัสดีทุกคนจ้ะ รอขึ้นเครื่องคาเธ่ย์แปซิฟิกนะ เที่ยวนี้จะไปลงฮ่องกงนะ ระยะเวลาในการบินประมาณ 14 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จากนั้นถึงฮ่องกงก็จะรอเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกงอีก 6 ชั่วโมงนะคะ 6 ชั่วโมง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ อาจจะเป็น 6 7 8 ก็ไม่รู้แบบคราวที่แล้วโดนไป 8 ชั่วโมงนะ อยู่ที่สนามบินฮ่องกงนะ แต่คราวนี้เขาบอกว่า 6 ชั่วโมงนะ ไปรอเปลี่ยนเครื่องไปกรุงเทพนะ ที่ฮ่องกง อันนี้เครื่องเรา สวัสดีทุกคน เด็กๆนอนหลับแล้ว เป็นไงบ้างเหนื่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ สวัสดีนิสิตคุณเจน เรียกชื่อนะ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เรียกชื่อ คนอยู่เยอะเกรงใจเขา มาริวัน ขอบคุณค่ะ บุษบง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เหนื่อยมากค่ะ นันทิดา นัทธิดา เหนื่อยมาก เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ตื่นเต้นจัด แล้วกว่าจะได้กินข้าววันนี้นะ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3ได้กินข้าวเช้า คุณเจนขอบคุณค่ะ คุณการดาขอบคุณค่ะ พิสูจน์ขอบคุณเด้อ ขอบคุณมาก คุณพิสูจน์ คุณอะไร คุณหวานขอบคุณค่ะ คุณแซมขอบคุณค่ะ คุณสมคิดขอบคุณค่ะ พี่นกขอบคุณค่ะ พิสุทธิ์ขอบคุณค่ะ มาดูบรรยากาศเฉยๆ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ เพราะว่าคนอยู่เยอะ แบตจะหมดด้วย แบตชาร์จไม่ได้ ที่ชาร์จมันชาร์จไม่เข้า ให้ดูบรรยากาศแวนคูเวอร์ตอนกลางคืน <laughs> ที่เมืองไทยเป็นตอนอะไรเนี่ย ตอนเช้าใช่ไหม ที่นี่กลางคืน เวลาที่นี่จะช้ากว่าที่เอ็ดมอนตัน1 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวแบตจะหมด <laughs> ให้ดูบรรยากาศไปก่อนแล้วกัน คุณกุ้งน้ำขอบคุณค่ะ อุศนีขอบคุณค่ะ คุณบุษบงขอบคุณค่ะ วันนี้คงจะหลับได้นะ เพราะว่ามันเพลียมากเลยอะ โทรมทั้งโทรมและเพลียมาก จะเป็นผีปอบ ผีซอมบี้อยู่แล้ว อีก10 นาทีจะบ่ายโมงอ่ะขอบคุณบุษบง ที่นี่ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่านี่แหละ ประมาณเกือบ4 ทุ่มละ รุ่งทิพย์ขอบคุณค่ะ เครื่องที่เราจะขึ้น คาเธ่แปซิฟิกนะคะ บินจากที่แวนคูเวอร์ไปลงฮ่องกง14 ชั่วโมง บรรยากาศข้างใน แต่งหน้าตั้งแต่เช้าจะเป็นผี <laughs> จะเป็นหน้าผี โทรมด้วย คุณปิยนันท์ขอบคุณค่ะ เด็กๆหลับกันละสองคนพี่น้องหลับละ เดี๋ยวใครจะช่วยเรายก อุ้มลูกเนี่ย ยังคิดอยู่ใครจะช่วยเราอุ้มลูกเวลาพ่อลูกหลับไงไอ้ตัวใหญ่ก็หลับ ไอ้ตัวเล็กหลับก็อุ้มได้ใช่ไหมแต่ไอ้ตัวใหญ่หลับแล้วสองมือจะอุ้มไหวแล้วกระเป๋าอีก <laughs> คิดไม่ออก ใครจะช่วยแต่ว่าพี่เขาช่วยอยู่นะเมื่อกี้มีพี่คนไทย เดินทางกลับด้วย มารู้จักกันที่นี่ เขาช่วยได้อยู่แต่ว่าเขาก็มีกระเป๋าของเขาเนี่ยสิ เขาก็มีกระเป๋าของเขาด้วยสิ <laughs> ทำยังไงดียังคิดไม่ออก <laughs> ใครจะช่วยเราอุ้มลูกสองคน ต้องปลุกให้ Thaila ให้ตื่นแล้วกัน พี่สุด สวัสดีพี่สุดตอนนี้ร้อนเมืองไทยร้อน สวัสดีจากแวนคูเวอร์ สวัสดีจากแวนคูเวอร์ค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็จะ อุ่น เมื่อกลางวันนี้อุ่นอุ่นนะ ตอนลงเครื่องบอก 13 องศาเองนะ ที่บ้านเราหิมะตกนะ เมื่อตอนเช้าตอนออกมาหิมะยังตกอยู่นะ แล้วก็ติดลบ10นะติดลบ10กว่านะเมื่อบ้านเราเอ็ดมอนตันนะ แต่ที่นี่แวนคูเวอร์นะ นั่งเครื่องมานะ ที่บ้านที่นี่อุ่นกว่า แต่ว่าที่นี่จะฝนตก แวนคูเวอร์จะเป็นเมืองที่ฝนตกชุกมาก เครื่องใหญ่มาก เครื่องใหญ่มากเลยอะ สวัสดีทุกคนเด้อขอบคุณมากนะ พี่เพนซิริสวัสดีขอบคุณมาก พี่นก คงต้องปลุก คนสวยตื่นก่อนที่จะไม่ขึ้นเครื่อง จะได้ไม่งอแงจะได้เดิน เพิ่งจะหลับไปเมื่อกี้พี่นก ตอนนี้เขายังไม่เรียกเข้าเครื่องนะ เช็คอินเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เดินเข้าเช็ค boarding pass เช็คตั๋วอีกรอบหนึ่งก็ขึ้นเครื่องได้เลย ลูกเรือน่าจะช่วยได้ ไม่แน่ใจนะ พี่สุระขอบคุณค่ะ คุณคอมขอบคุณค่ะ คุณคอมนอคอนนอใช่ไหมคอนนอ ขอบคุณค่ะ คุณเพชรขอบคุณค่ะ พี่สุดอ่านแล้วปิยนันท์คุณลุงทิพย์อ่านแล้วเอานะเรียกชื่อเอาไม่อยากพูดดังเขาคนอยู่เยอะมาก ข้างหลังก็รอขึ้นเครื่องเครื่องนี้ไง ก็ไม่ถึงกับเยอะเยอะมากเลยนะ ก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะ แค่แบบ ก็ปกติอะเครื่องเนี้ย เครื่องมันใหญ่ คนจะเยอะเต็มลำเลยนะ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่น่าจะไม่รู้นะ อาจจะไม่เต็มก็ได้นะ เพราะว่าเท่าที่ดูคนข้างหลังไม่ถึงกับเยอะมากนะ รู้สึกว่ามีแต่คนไทยว่ะ นี่ก็มีต่างชาติไม่กี่คนเองนะ เพราะว่ามันเป็นเที่ยวบินของสถานทูตไทยนะที่เขาเหมาเครื่องพิเศษนะ ประมาณว่าเป็นเที่ยวพิเศษอะค่ะ คนบางตามาก เหมือนจะมีเฉพาะคนไทยนะเที่ยวบินเนี่ย แล้วก็มีต่างชาติไม่กี่คนเองนะ มีฝรั่งสองสามคนสี่ไม่กี่คนที่เห็นนะไม่มีเยอะ คนฝามีของคนไทยนั่นแหละ เพราะว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวบินพิเศษจากสถานทูตไทยนะคะ เดือนหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะ เที่ยวบินพิเศษ เด็กๆนอนแล้วพี่ประภัยเด็กๆนอนแล้ว นอนหลับกันแล้ว เมื่อกี้เจอน้ำเชื่อมเมเปิลแล้ว แต่ว่าพี่เขาบอกว่าถ้าเราซื้อขวดใหญ่เราจะโดนทิ้งที่ฮ่องกง ถ้าเราซื้อขวดใหญ่เราจะโดนทิ้งที่ห้องน้ำเชื่อมจากต้นเมเปิลน่ะ มันมีขายที่ airport ราคาก็โอเคด้วยไม่แพงมาก แต่ประมาณว่าถ้าเราซื้อเยอะ เราจะโดนตรวจที่ด่านที่ฮ่องกงแล้วจะโดนทิ้ง ต้องถ้ามากกว่า 500 มิลลิลิตรเลยนี่แหละ เราจะโดนทิ้ง เขาก็เลยให้ซื้อมาแค่ตัวขวดเล็กๆ แค่3ขวด น้ำเชื่อมเมเปิลนะ ที่จะซื้อไปฝากคนนะ ซื้อไม่ได้มากแล้ว ถ้าซื้อต้องซื้อตั้งแต่แรกแล้วก็โหลดใต้กระเป๋าไป เพราะว่ามันจะเกินไงของเหลวมันจะเข้าไปเขาจะตรวจอีกรอบที่ฮ่องกงไง ตรวจอีกด่านที่ฮ่องกง คุณสาธิตสวรรค์ ขอบคุณค่ะ เครื่องออก 5 ทุ่ม เดี๋ยวนะ เที่ยงคืน 15 นาที บินจากที่เนี่ย จากที่นี่นะ แวนคูเวอร์ฮ่องกง 14 ชั่วโมงนะคะ 14 ชั่วโมง คุณพี่วีรวรรณขอบคุณค่ะ พี่ประภัยว่าบินจากที่นี่กี่โมงเอาเน็ตหาย เน็ตหมุน เดี๋ยวเราจะบินจากที่นี่ไปลงฮ่องกงนะ จากแวนคูเวอร์ไปลงฮ่องกง 14 ชั่วโมง เราจะต้องใช้เวลาอยู่บนเครื่อง 14 ชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอลงเครื่องที่ฮ่องกงจะต้องรอเปลี่ยนเครื่องไปเมืองไทยอีก 6 ชั่วโมง ต้องรอที่สนามบินฮ่องกงอีกประมาณ 6 ชั่วโมง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าคราวที่แล้วอ่ะเราโดนไป 8 ชั่วโมงนะ อยู่บนสนามบินฮ่องกงนะคะ แต่คราวนี้เขาบอกว่า 6 ชั่วโมง แต่ไม่รู้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่านะคะ ไม่มีนะ พี่นกตกลงไม่รู้เน็ต ฟรีเน็ตน้องนกพี่หมุนไปเลยเน็ตที่นี่ไม่ค่อยจะดีแล้วพี่นกมันจะหมุนหมุนแล้วก็แบตหนูจะหมดด้วยถ้าหนูโทรศัพท์ดับไปก็จากไป ก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่ฮ่องกง อีกประมาณ14 ชั่วโมงโนยังตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องนะ ต้องรออีกประมาณ2-3 ชั่วโมงประมาณ2เกือบ3 ชั่วโมงรอ พี่ประภัยถึงแต่รู้ว่าเวลามันเท่าไหร่อะรู้แต่ว่าเวลามันไม่เท่ากันไง เวลาแต่ละประเทศมันไม่เท่ากันนะ อีกวันหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจคือถึงเมืองไทยวันที่19อะค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่เมืองไทยลืมวันนี้ 18ใช่ไหม วันนี้18ใช่ไหมที่เมืองไทยเพราะว่าที่นี่ยังเป็นที่วันที่17 18ตอนเช้า จะถึง19ตอนกลางวันนะคะ19ตอนบ่าย2 3นะ วันที่19ของเมืองไทยอะค่ะ เอาสุเทพก็มาสุเทพสวัสดีทุกคนนะสวัสดีสุเทพจ้ะ ผมมาแล้วสุเทพอ่ะสวัสดีสุเทพ <laughs> ขอบคุณนะสุเทพมาทักทาย ไม่กล้าอ่านดังคนข้างหลังมีแต่คนไทยนะเพราะเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินพิเศษนะคะ ของสถานทูตไทยนะคะ1 เดือนจะมีแค่เที่ยวเดียวนะคะเขาจัดเที่ยวบินพิเศษให้คนไทยโดยเฉพาะนะคะ คือเครื่องนี้จะไม่ค่อยมีต่างชาติมีน้อยมากนะมีก็ต่างชาติที่เป็นสามีของคนไทยที่อยู่ในแคนาดาค่ะ กดไลค์ให้แล้วอ่ะขอบคุณมากสุเทพ เน็ต คุณออนปียาขอบคุณค่ะ ยัง ไม่ได้ขึ้นค่ะพี่รอก่อนพี่โสภารออีก พี่สูตรบอกสวัสดีสุเทพด้วย พี่สูตรบอกว่าสวัสดีสุเทพด้วย <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคน คุณสมนึกขอบคุณค่ะ รอดูทั้งวันพี่โสภาขอบคุณค่ะ สุระพี่สุระขอบคุณค่ะเพื่อนแม่นกกักตัวที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดเอาไม่รู้ไม่รู้นะ เรื่องรายละเอียดกับเกี่ยวกับการกักตัวนี่เราจะไม่รู้นะ เพราะว่าเราเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินของสถานทูตไทยนะคะ เขาจะไม่บอกเราก่อนนะว่าเราจะไปกักตัวที่ไหนนะ จนกว่าเราจะไปถึงที่โรงแรมที่เขาพาไปนะพอไปถึงเมืองไทยเขาจะตรวจเอกสารเรา แล้วก็พาเราไปขึ้นรถบัส แล้วก็ไปถึงโรงแรมนะ ถึงโรงแรมแล้วถึงจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ ไม่กรุงเทพก็พัทยาค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปก่อนนะ แบตมันจะหมดด้วยแล้วเน็ตสัญญาณมันอ่อนๆยังไงไม่รู้ สัญญาณมันหมุนบ่อย เดี๋ยวจะไปคุยกับพี่คนไทยหน่อยๆไปขอไลน์ขออะไรกันไว้ ไปก่อนเด้อขอบคุณละขอบคุณมาก เจอกันอีกเมื่อไหร่ไม่รู้ ไม่แน่บนเครื่องอาจจะมี Wi-Fi หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่นกบ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณพี่นกไปละ ง่วงมากตอนนี้ง่วงมากตาจะหลับแล้ว เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืน นอนไม่หลับตื่นเต้น กินยาผิดซองอีกต่างหาก ว่าจะกินยาอันนั้นให้หลับสบายสึกดันหยิบผิดซอง เลยไม่หลับ